จุเลิกกุ๊กกุ๊กไก่มากินข้าวหน่อยลูก พุ่นอยู่กลางป่าพุ่น พุ่น
วู้
เอาให้มันกินข้าวก่อน ฟ้าร้องแล้วฝนจะตกแล้วเอารีบเอาให้มันกินลูกแล้วก็กลับ วิถีไทยบ้านของจุนทุกวันจุนก็จะมาเกลือข้าวบักจื้อกับบักจื้น อันนี้เขาเรียกบักจื้อเนี่ยตัวขาวตัวนี้ตัวขาวตัวนู้นเขาเรียกบักจื้น แล้วจุนก็จะมาเลี้ยงวัวไหม เลี้ยงวัวช่วยคุณตาไหม
ไม่ ไม่
เอ้าทำไมไม่
เลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่อย่างเดียวเหรอ
ใช่ แล้วก็